กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเบิดทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาฮับชมน้องคำนำโชคอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศ มื้อนี้เฮาออกไปยามเบ็ดกับบ่าวต้นก้า จักสิหมานหรือบ่ อากาศยามเช้าๆ มาเด้อ กิกกี้
สบายดีป้าลุง
สิไปไส
มายามเบ็ดป้าลุง
ปะ น้ำหมอกแฮงๆ เนาะลอย ไปยามเบ็ดพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน ไปรอลุ้นว่าสิถืกเบ็ดอยู่บ่ บ่าวต้นกับน้องกิกกี้ กบมันสิไปเบิดแล้วจัก มันตื่น <laughs> ร้องเพลงเมื่อวานนี่ ร้องเพลงใส่นำ พี่น้อง เฮาก็มายามเบ็ดเนาะ สิถืกบ่เด้ รอลุ้น
สบายดีพี่น้อง ยามเบ็ดกันเด้อ
เอา คือว่าซุมเจ้าใส่ในนี่
เก็บมันแห้ง เริ่มร้อน เก็บมัน
บ่ ป้า น้ำหมอกแฮงอะเลย พี่น้อง มาอีกแล้ว เจ้าของเบ็ดยังบ่เห็นเบ็ดพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้ว
เห็นเบ็ดพี่น้องเอ้ย ไป
ปะ ไปต่อ วางเทิงก็จังหวะ มาอีกแล้ว น้องกิกกี้ก็ถืก
เป็นยังไง
ปะ ไปย่างต่อ รอลุ้นต่อพี่น้องเอ้ย ถืกบ่ ถืก น้องกี้กกี้กะหมานอยู่เด้ ปะ ถืกอยู่บ่ <laughs> กบน้อยส่ำเขียดน้อยปะ กบว่า กบมันบ่ใหญ่ได๋ มันบ่คือในผาย น้อง รอลุ้นนำกัน ได้จักโตแล้วน้องกี้กกี้ ฮะ
น้องกี้กกี้มันก็ได้
สามโต โอ้ นั่นๆๆ ไป นั่น
รองเท้าไป
ย่างต่อ โอ้ ข้าวหน้าไฮ่นี่มันอยากแดงเนาะ สงสัยหญ้าขึ้น แม่นอีหลีหญ้าพี่น้อง หญ้าขึ้นข้าว งามเป็นบางไฮ่ อุ้ย หญ้าหลายอีหลี อีกแล้ว หมานอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่กบบ่ใหญ่ขึ้น บ่าวต่ายใส่ะ
มันหมดแล้วกบใหญ่น่
บ่าวต่ายใส่เบิดแล้วเนาะ
ใส่แต่กบน้อย
<laughs>
เบิดแล้ว เบิดแล้ว เบิด
ถืกอยู่บ่ อ้าว ถืก ว้าว
นั่น เสียงนั่น ถืก ตัวใหญ่เนาะลอย ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ กบปีนี้
โอ้ ใหญ่ๆ แน่ สองคนใส่อยู่คนละส้นกะถืก ทางใดต่อ
ทางใดนี่กิ๊ก
<laughs> มาเด้อ ลงเบ็ด ตุ้ย เป็นอะไรค่ะ เบ็ดเข้าไปนะ เฮ้อ เป็นอะไรตุ้ย อ้าว เหลือแต่กลางย่างอยู่ ถืกอยู่บ่ลอย ใส่แถวพายนี่บ่ เอาไหม เอาไหม <laughs> ไล่เขียด บ่มานปานใดเนาะ มีแต่กบน้อย เบิดแล้ว สวนหมากถั่วแม่น้องอาเนย
เบ็ดนี่
เขาย่านตัวนั้นเด้ เบ็ดเฮา ตัวนี้เบ็ดเจ้า
แม่น เบ็ดเขาได้บ่ ยังไปอีกหลังหนึ่งของเพิ่น
เจ้าของเฮานะ
เห็นแล้ว เออ
ถืกอยู่
บ่มีคุก
ปะ
เป็นบ่ถืกที่สุด บ่มีเป็นคุก เริ่มหลอน หลอนเจ้า เจ้าหมด ตัวนี้ นะ ตัวเสีย ตัวนี้ใส่อยู่บ่
น้อง ถืกอีกแล้ว กบน้อย หมานอยู่บ่ อ้าว ถืกเบิดสองคน ส่ำกันเลยกบกะ <laughs> ไป
นี่ถ่ายเลยครับ
นี่
ผมหายตัวนี้
ของเจ้าอยู่พี่
เดี๋ยวเอาเลย
ถึกอีกแล้ว
นี่ถึงแล้ว เอาหนึ่งที่
<laughs> อย่าได้เบ็ดคือบ่เอาสินี่ มีแม่นบ่อีกได้อันอีกแล้ว
กบหน่อย
กบหน่อย
กบหน่อย นี่หน่อยนะ
<laughs> มันขี้กระเดือนบ่
ตัวใส่ตัวนี้
มาอันอีกแล้ว
ครบเลยนี่เหรอ
ถึงอยู่เลย
บุญละบุญละ
น้องเขาก็ขอลาคลิปไว้สำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่เด้ออย่าลืมเข้ามากดติดตามน้องคำหน่อยเด้อฝากเป็นอ้อมอกอ้อมใจ
ปลาลู
เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อป้าลุงปะ ย่างต่อ เอาไปไล่ไก่ยังหน่อย ครับว่าไหมครับ
โต